รถ benz e สองแปดศูนย์ นะครับ ก็ตรวจสอบ คำตอบนะ ก็สรุป สวิตช์ ลองเอาอีกตัวมาเสียบนะฮะ ลมก็ ไม่แรงเหมือนเดิม ลองปรับปรับลดแรงลมหน่อยครับ อ่ะนะครับ ลมออกนะ ลมออกแต่ไม่แรง นะครับ เหมือนเดิม ก็เป็นที่มอเตอร์ เดี๋ยวลองเสียบตัวเดิมครับ อ่ะลองเสียบตัวเดิม อ่ะอันนี้ของเดิมนะฮะ เดิม นะครับ ก็ไม่แรงนะครับ ไม่แรง เหมือนเดิม เช็คเรียบร้อยนะ ก็สรุปเป็นที่ตัวมอเตอร์ นะครับ มอเตอร์ ปิดครับ ลองปิดมอเตอร์ครับ หยุดนะครับ เปิดครับ เนี่ยก็มอเตอร์หมุนเบานะฮะ เร่งสุดก็ยังเบาแค่นี้นะครับ อ่ากรองแอร์นะครับ สองอันเนาะออกมาแล้ว ก็ถือว่า กรองแอร์ charcoal นะครับ ไม่สกปรกเท่าไหร่นะ อ่ะมีสองอัน อ่าอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งอ่าโอเคครับ ก็โอเคครับ อ่า ดับเครื่องเลยครับเรียบร้อย benz e สองแปดศูนย์ นะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยนะฮะก็สรุปว่าเป็นที่ตัวมอเตอร์ benz e สองแปดศูนย์
ตอนนี้นะคะช่างเช็คตัวมอเตอร์พัดลม blower ในตู้แอร์ดูค่ะ ตัวพัดลม blower นะคะแรงอยู่ ก็สรุปนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ควบคุม speed พัดลมนะคะ ให้เบาให้แรงนะคะ เสีย นะคะก็จะมาทั้งชุดแบบนี้นะคะ ก็นะคะ ส่วนใหญ่ที่มีขายนะคะ ก็จะมาทั้งหมดนะคะ ทั้งชุดแบบนี้พร้อมตัวมอเตอร์พัดลม blower ค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่างต่อตรงนะคะ ตัวพัดลม blower ทำงานแรง ค่ะ ลมที่ออกจากช่องลมมาได้อยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะลองต่อเข้าระบบเดิมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ช่างต่อตัวพัดลม blower เข้าระบบเดิม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปรับพัดลม ให้แรงสุด พัดลมก็ออกมาได้ที่ สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเย็นนะคะ ที่ออกจากช่องลมมาก็ได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ก็เย็นนะคะ ที่ออกมาก็คือตัวนี้ระบบแอร์เย็น แต่มีปัญหาที่ตัวพัดลม blower นะคะ หรือว่า speed พัดลมเสีย
รถ benz e สองแปดศูนย์ ช่างจัดการประกอบ มอเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบแผงด้านล่างเรียบร้อย เปิด แรงสุดนะฮะพัดลมก็ออกเบาๆนะฮะ ก็ถือว่ามีแรงลมนะฮะแต่ไม่แรงเท่าไหร่ นะฮะ ตัววัดแรงลมก็ รายงานอยู่นะฮะ นะครับแต่ลมไม่ได้พุ่งออกมา เรียบร้อยทุกอย่าง เช็คแล้วนะฮะสวิตช์ต่างๆปกติทุกอย่าง มีลมออกมาอ่อนๆนะฮะ รถใช้งานไปแล้วนะครับ สองสี่ ศูนย์สองสามสาม กิโลเมตรครับ